โอ้โห
ไม่ลองแล้วเนี่ย
เบสออกไปตะพุ้น ไปตะพุ้น ตามก่อนเนาะ
ไปลุยครับ ก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับน้าชัยเด็กวัง Fishing ครับผม วันนี้ก็จะพาน้าๆมาตก หน้าดินนะครับไม่ได้ลงหลิวนะครับวันนี้ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันดูบ้างนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับมาก็ จะบ่าย 3แล้วครับสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะรู้นะครับว่าจะมีตัวไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่า จะมีตัวให้เราได้กลับบ้านหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวพาดูสภาพหมายรวมๆครับผม นี่ครับสภาพหมายรวมๆก็ มีน้าครับ มาตั้งแต่เช้านะครับผม ก็ พอได้ตัวอยู่นะครับส่วนผมก็เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับผม นี่สภาพหมายนะครับแม่น้ำปราจีนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
เกี่ยวท้องเหรอ
ว่าแล้วทำไมมันหนักๆโอ้แต้มแรกครับผมมาแล้วครับ เกาะท้อง ตอนนี้ก็นั่งครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็ยังเงียบๆอยู่ครับได้แต้มเดียว ก็เดี๋ยวพอดี นี่ครับน้าเขาจะกลับแล้วครับเดี๋ยวผมจะย้ายเบ็ดมาทางนี้นะครับผม จะย้ายมาหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวย้ายทัก3คันก่อนครับ ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงแล้วครับนะ เงียบกิ๊บ ก็คือ มีเข้ามากินตัวหนึ่งก็ไม่วัดไม่ติดนะครับแล้วก็ยังเงียบอยู่ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวคนมาตกกุ้งมันกวน ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าอีกสักตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับอีกสัก5 โมงหน่อยๆนะครับอีกชั่วโมงกว่าๆว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เอออันนี้โตอยู่ โตอยู่อันนี้ยวกนะ ยวก
มันไม่ร้องแล้วเนี่ย
นะ เบนออกไปทางนู้นไปทางนู้นวะ ผ่านปล่อยมัน ดึงให้มันพ้นจากตรงนี้ให้ได้
โอ้โอ้ เพิ่งพูดไปมันเอาเลยเลย หืมลาบแล้ว อู้ตัวใหญ่เลยด้วยเนี่ย
ถือกล้องเลยดิ
กล้องมาถ่ายไว้
เนี่ยนุชเอ็นไปเอ็นมาพ่อไปอยู่นู่น อู้
ใหญ่สองพ่อไปวันนั้น
มาแล้วครับบิ๊กแมทครับผม มาแล้วครับ โอ้
หลงมา
ที่นั่งรอครับ2 ชั่วโมง
ว่าแล้วคันห่อนจนได้
โอ้โหมันกด
กดยวกยวกอย่างนี้แน่นเลยเลยวะ
ได้ฉีดครีมมาไหม
ครีมไอ้ครีมในล้างตา ครีมเหลือง
แล้วครับผม เอาเหนื่อยอยู่ เอาเรื่อง
ตัวใหญ่ๆ
มาแล้วครับนาๆครับผม
เบอร์
โอ้
9มั้งเบอร์เนี่ย วางแล้วมันก็กดได้เลย
นี่ครับนะ มาแล้วครับปากกาไซส์สวยๆครับ2 ชั่วโมงครับวันนี้ กว่าจะกินนะครับนั่งรอเป็นชั่วโมงนะครับ โอ้เล่นเอาเหนื่อยอยู่นะครับผมนี่ ไซส์สวยๆครับผมนี่ ยอดครับผม ไซส์น่าจะ2 โลได้นะครับ ตัวนี้
ยก กระชังมาใส่บนหนึ่งลูก
ถือหน่อย ถือไว้
ไว้สองมือสองมือ เดี๋ยวดิ้นจะให้มันดิ้นอยู่ในนั่นน่ะ
พ่อจำได้ไปแล้ว
กว่าจะกินให้นะครับนะโหขวดแซ่บ คันหัวทิ่มเลยนะครับผม ก็ คือเล่นเอาเหนื่อยเลยครับ ยอดครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับอีกชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เข้ามาฝั่งเลยให้เลยไว้ นู่นน่ะตรงกลางให้มันเลยไว้ งูน่าเปลี่ยนเหยื่อเปล่าวะ อ้าวให้ลืมครีมแล้วอย่างนี้เดี๋ยวหาย เดินถังแล้ว
มันแห้วแล้วไอ้
กลัวมันจะเข้าคอโค้งอย่างเดียว อ่ะก็ดี เราลากมาตรงนี้ได้ที่กว้างมาได้
หมุนอย่างเดียวเนาะ
ถ้าที่เฉพาะตรงนั้นแบบโอ้เอามายาก
จะไปเยอะๆกับมันไม่ได้หรอก มันเข้าปาก งัดได้วิ่งอย่างเดียวถอยมันถอยอย่างเดียว จอด
ซื้อเหยื่อ
ที่เกมเดียวกันบ่
ลองเอาขึ้นอันสองลองขึ้นดู ถ้ามันยั้งหมูนี่ก็ไม่ได้ไม่ต้อง
อันนี้มัน ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับนานะครับ 5:30แล้วครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ มา2 ชั่วโมงครึ่ง ก็มาบ่าย 3ตอนนี้ก็ 5:30ก็2 ชั่วโมงครึ่งนะครับนานะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูผลงานครับ วันนี้ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับผม นี่นะครับ ปากกาเบลเลอร์อ้วนปึ๊กเลยนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ2 โลนะ2 โล 2 โลนิดๆนะครับ นี่ครับ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีปลาสร้อย2 ตัวนะครับผม ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับผม จะเก็บอุปกรณ์กลับแล้วนะครับ นี่นะครับสภาพไม้นะครับโอ้ช่วงเย็นๆครับ บรรยากาศดีมากครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดไปแล้วครับ2 คัน อีก4 คันก็กำลังจะเก็บครับ ก็เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วก็จะกลับกันเลยนะครับนานะ สำหรับนานาท่านใดที่เข้ามาดูคลิป ผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ